น้องภูมิขี่เป็ดแล้วครับอ่ะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจองแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปูเออกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ปลากระจ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลาเหมือนจะร้องนะครับ ปลาอากาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ปลากระจ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา น้องภูมิขี่เป็ดนะครับ อ่ะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู <laughs> ว้ายเป็ดคว่ำเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไหนจับเป็ดตั้งดิจับเป็ดตั้งดิ โอ้ กาบกาบกาบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคูปลากระจ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอ้า ทะลึ่งอ่ะ